ออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่สอง
มาแล้วครับสามใบแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับสามใบมาแล้วมาแล้ว
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายสามตัวมาแล้ว
เอาลงอีกเอาลงอีกมันก็เห็น
เลขท้ายสามตัวเลขท้ายสามตัว
เอาลงอีก เอาลงอีก
เลขท้ายสามตัวมาแล้วครับ
วันมันเกินไปแล้ว
สามตัวมาแล้วมีเฮกันแล้ว
โอ้ยใบละ4,000แล้วเว้ยไม่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
หาเจ็ด
ไม่ได้ค่าหวยลูก
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่สอง
ยายทำไมโชคดีอะไรเนี่ย
เลข
สามใบมาแล้วครับสามใบ
5ยายไม่ใช่ 057
เห็นไหมเห็นไหม
8 1 7
ตัวใด
817ตัว
7ฟังอีกครั้งนะคะ
เลขท้าย
รางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่สอง
817 อ้าวเรียกน้ำย่อยมาแล้วครับเรียกน้ำย่อยมาแล้ว
1 7
โอ้ยมีใบหนึ่งอยู่กับบักก้อน โอ้เสียดายมากเลยเนี่ยฉันก็ได้นะอยู่กับไอ้ก้อนอีกใบหนึ่ง
ได้อีกได้
แล้ว
เป็นสี่ใบ
อีก
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2
อันนี้มันเป็น 75
โอ้ยมันมี 075ไม่งั้น
ตัว 1ครั้ง จำนวน 10,000 รางวัล
โอ้โห
075
ซึ่งมีเงิน
ได้สี่ใบ
057ได้สี่ใบพี่น้องสี่ใบจัดไป
บาท
เลขท้ายสี่
สี่ใบ นอนเนาะเลขท้ายสี่ใบ
07
โอ้ยใหญ่อ่ะ
สี่ใบครับสี่ใบสี่ใบ
16,000 แล้วครับได้มาแล้ว
ว้าว
ออกรางวัล
สี่ใบ
สี่ใบพี่น้องสี่ใบไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ นอนเนาะไปแล้วสี่ใบ
ของใบหนึ่ง
การออกรางวัล
ซื้อไว้แล้วบอกก่อนจุ๊บ
หลัก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เดี๋ยวมันจะมีลุ้นอีกว่ามันจะ
รอลุ้นครับรอลุ้นรอลุ้น
รางวัลเลขท้าย 2
075 ยายหนูตื่นเต้นมากเลย
ประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
มาตรงนี้ยัง
สี่ใบแล้วครับนอนเนาะสี่ใบแล้ว
ไปเก้าหวยแล้ว
นางสาวกนกวรรณเจิมกิจโพธาราม
เอาคนจริงๆกับยายยายวันนี้
และ
มาลุ้นเลข
สิ
ท้ายสองตัวครับ
แห่งชาติรองผู้บังคับการกองกำกับการการอำนวยการสำนักงานจเรตำรวจพันตำรวจเอกณรงค์เดชกมลบุตรค่ะ
ลุ้นเลขท้ายสองตัว ลุ้นเลขท้ายสองตัวต่อเลยครับ โอ้จะจัดร้านเสร็จปะครับเนี่ยจัดร้านไม่เสร็จนะเนี่ย
ไม่เห็น
รอลุ้นรอลุ้น
มันไม่เห็นหน้าเจ้าตุ๊กเปียก
เข้าไปแล้วสี่ใบ
มันไม่เห็นหน้าเจ้า
ก็มาจับกล้องให้หน่อยสิครับจับกล้องให้หน่อย
อ้วนมันปรับให้แล้ว
ปรับให้หน่อย
โอเค
รางวัลเลขท้าย2
สองตัวรอลุ้นครับสองตัว
กุมภาพันธ์พุทธศักราช
เป็นน้ำย่อยแล้วครับสี่ใบ
จัดมา
2564เลข
น้ำย่อยแล้วสี่ใบ
เรียกอะไรหนอ
3
3
9
9โอ้ 39จัดไปพี่น้องไม่พลาดไม่พลาด
กุมภาพันธ์
ไม่พลาด
39ไว้
39มาแล้ว
หนูซื้ออะไรอ่ะ 92
ลอตเตอรี่4 ใบ ลอตเตอรี่ได้4ใบครับ3ตัว
จะซื้อจะหก
ลอตเตอรี่ด้วยเลขท้ายเข้าครับเลขท้ายเข้า
รางวัลเลขท้ายสาม
3993ครับ
ท้ายสองตัวออกไป
ได้ 400 ยายได้ 400ยายได้400
เข้าตัวรองครับเข้าตัวรองเข้าตัวรองครับพี่น้อง เข้าตัวรองเข้าตัวรอง
เงินรางวัลรางวัลละ
39 39รอลุ้นบนครับรอลุ้น3ตัวบน
9
รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาทค่ะ
รอลุ้นบนเร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย
400ใช่ไหม
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย
ยังดีนะ
โอ้ไม่ได้ย่างหมูแล้วครับเนี่ยมาย่างหมูให้หน่อยครับลุ้นหวยอยู่
เอาตัวรองไปตามเข้าอ่ะ
เอาเร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อย39แจกทั้งประเทศครับแจกทั้งประเทศ วัดกุดแห่ก็แจกนะครับอาจารย์เปียกก็เข้านะครับ
เข้าตัวรองออกแล้วนะ
39ครับเข้าตัวรองครับเข้าตัวรอง
ว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเมื่อกรรมการ
บน04
ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการ
ยายซื้อหมดเป็นหมื่นวัน